เป็นอะไร หนูเป็นอะไรคะ เด็กแสบขอกินฝรั่ง อยากกินฝรั่งกันใช่ไหม แม่ให้นะ พี่ชินจังเอาไหม น้องตังเมเอาไหม โอ้เอาเหรอลูก โอ้เอาเอาเอาโอ้ อ่ะเดี๋ยวนั่งลงก่อน นั่งลงก่อน เก่งๆ พี่ชินจังนั่งลง นั่งลงเก่งๆครับอ่ะอ้ำน้องอย่าแย่ง อ่ะอ้ำเก่งจังเลย อร่อยไหมลูก อร่อยจังเลย เพิ่งอาบน้ำเสร็จหอมๆอ่ะ อ่ะ อ้ำ อ่ะน้อง อ้ำอ้าวหล่นแล้ว พอแล้วนะ บ๊ายบาย